บรรยากาศ อำเภอฝางเก้าโลแม่สวยหกสิบเอ็ดโล แต่มาถึงอำเภอฝางก็ต้องเดินเล่นของกลางคืนนั่นเนาะ ส่วนในเช้าก็จะไปบนดอย ดอยอ่างขาง จุดชมวิวสุยถัง ความสูง หนึ่งพัน สี่ร้อยสิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเล อุทยานแห่งชาติผ้าห่มปกอ๋อตัวนี้เป็นอุทยานห่ม อุทยานแห่งชาติผ้าห่มปกเช้า ไปดอยอ่างขางกัน พื้นมีหมอกเต็มดอยเลย บรรยากาศ ถนนหนทางเนาะ ตื่นเช้าหกโมงครึ่งวันนี้โอกาส อยู่ใกล้ๆก็เดินทางจากที่พักมาก็ เขาว่าอยู่สิบกว่าโลเองว่างั้นนี่กันไปดูลองดูที่เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไง
อืมอืมบนดอยนั่นน่ะ
เออมีบ้านปุ๊กอยู่บนดอยป่ะเนาะ หาแล้วไปดอยอ่างขางยี่สิบกิโลไงอย่างนี้ไปเออยี่สิบกิโลมัน
อืม อืม
ปะเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไงอะ มาไกล นี่บรรยากาศแถวข้างๆเออมีของขายแล้วไปไปถ่ายรูปกันคะ
ได้นะ นี่ห้องพักไว้ห้องหลัง
แถวนี้จะเป็นสวนส้มเนาะ
อืม
ไม่ใช่สวนส้มดอยเห็นเหรอ
ว่านะอืม
บ้านพักของจีนยูนานนะแถวเนี้ย
อืม
ดูแล้วจะเป็นคนจีนยูนานปะ นี่สวนส้มอะไรก็
อืม
สวยจัด
ส่วนส้มเอ
เดี๋ยวขากลับมันจะแวะดูสวนส้มนาทีว่าไงตรงเนี้ย
นาทีเก็บได้รายได้ มาให้เขา
เดี๋ยวนี้มันจะมีบ้านพักเขาแบบว่ามาให้เช่านอนด้วยนะมัน
อืม
อันนี้เป็นสวนลิ้นจี่
เดี๋ยวเราเอ็มเรื่องมัน
อืมข้างหน้าทางลาดชันด้วยไงเออ โอ้สวยฮะขึ้นมาสักพักแรกเนี่ยโอ้โหดอยเหมาะอยู่
อืม
สูงชันฮะ
ไม่ก็
จะถ่ายรูปตรงข้างล่างเขาอ๋อตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นฮะ
อยู่ตรงนี้
อยู่บนดอยฮะอ๋อข้างล่างเนี่ยเขาปลูกลิ้นจี่กันฮะ ดอยอ่างขางเนี่ยมองไปข้างล่างโอ้เป็นทะเลหมอกเหมาะเลย มันมองเห็นดวงอาทิตย์กำลังขึ้นฮะมาขวายไปน้อยปะ มันต้องขึ้นมาเจ้าๆหน่อยก่อนเนาะเหมาะเนี่ย บรรยากาศสวยฮะเออสุดยอดเลย มาท่องเที่ยวโอเคเลยสุดยอดแม่แต่ค้างขึ้นดอยได้เหมาะอยู่เหมือนกันนะสูงชันฮะ อ๋อดอยอ่างขางบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าอุทยาน ดอยผ้าห่มปกอุทยานผ้าห่มปกมันเขียนไว้ตะเกียอ๋อเป็นอุทยานดอยผ้าห่มปกว่างั้นนะ ส่วนมากเขาจะปลูกลิ้นจี่กันเขาแถวนี้เออสวยว่ะดูแล้ว อุทยานแห่งอุทยานดอยผ้าห่มปกว่างั้นนะปะเราไปกันต่อ เดี๋ยวก็จะถึงบนดอยละไปเรื่อยๆ ทางโค้งไปโค้งมาเนี่ยต้องระวัง <laughs> นี่ก็นะโค้งใกล้ๆเลยนะดินสไลด์ด้วย แต่ก็เป็นดอยที่ขึ้นมาน้อยเดียวแล้วมันก็เป็นทางแบบว่า ขับง่ายนะมันไม่ได้เป็นสันขึ้นตลอดนะมันโค้งไปโค้งมาแต่มันอยู่ทางบนด้วยไง ดอยอ่างขางอุทยานผ้าห่มปกผมนะเออเป็นป่าอุทยานนะเนี่ย สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง โอ้บรรยากาศเหมาะฮะดอกไม้ก็สวยฮะ ป่ะแวะหาซื้อของ สักหน่อยดูเออตรงบนนี่เขาเจริญเขามีของขายเยอะแยะเลย
ไหน
ดอยอ่างขาง อุทยานผ้าห่มปกอย่างเงี้ยเออดอยสูงจัดปุ่นหมอจัดเลย
ขึ้นเดินไปที่นู่นเห็นไหมเนี่ย
ไหน
อืม
เดี๋ยวต้องถามเนาะ ถามร้านค้าเขาแถวนี้ก่อน
ไป
ว่าจะขึ้นไปทางซ้ายหรือไปทางขวาเนาะ ไป
ไปขึ้นไป
โอ้ของขาย เดินดูก่อนโอ้ร้านยังบ่เปิดเลยนะฮะ ข้างบนนี่บรรยากาศสวยด้วยวะ มันจะเป็นชาวเขาทั้งนั้นนะดูแล้วเนี่ยชาวเราอาจจะบ่ค่อยมีก็ดู
เขา
เดี๋ยวหาดูก่อน
มันบัวหิมะมัน
อ๋อนี่มีบัวหิมะมีไอ้นี่ด้วยเนาะ
อ๋อ
บุยมาแบบนี้
บัวหิมะนี่ขายเป็นจะได้กิโลกะ
อันไหนกิโลยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อกิโลยี่
อันไหนมีคลาน
หวานดีไหมเนี่ย
อันใส่หวานค่ะอร่อยมาก
อืม อันนี้ปลูกปลูกบนดอยนี่กะ
ลองชิมด้วยก็เลยค่ะ
นี่
ผลมุ่นร้อยนี่เลยค่ะ
อ๋อปลูกบนดอยนี่เออดอยอ่างขางนี่เขาปลูกบัวหิมะพร้อมด้วยเนี่ยเหรอ
ค่ะ ปลูกเอง
อันนี้อันนี้ก็สิบบาท
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นหัวใหญ่เหมือน
ท่านนี่เป็นคนจีนยูนานก็ตรงเนี้ย
ค่ะจิ้นอยู่นานค่ะ
อ๋อจีนยูนาน แล้วข้างบนนี่ไปเรียนหนังสือไหนกันนะมีนะมีอะไรออนโรงเรียนด้วยเนี่ย
เรียนใน
อ๋อโรงเรียนอยู่บนนี่เลย
เรียนเก่าค่ะ ค่ะ
โอเคเออ โอ้เขาเจริญนะข้างบนเนี่ยเออมีโรงเรียนมีอะไรพร้อม ดอยอ่างขางเนาะเพิ่งพุ่งมาครั้งแรก อืมอันนี้ก็ปลูกข้างบนนี่บัวหิมะ
อืม
อยู่นาน ให้บริการดีเขายกใส่รถให้พร้อมเลยเขาเว้ย
เดี๋ยวเปิดเลย
เดี๋ยวเปิดประตูก่อน เดี๋ยวผมเปิดประตูก่อนเนาะ โอเค บริเวณดอยสวนแปดศูนย์ ถ่ายแล้ว
หืม เอายังไม่ทันอัตตักตั้งขาเลยแก
<laughs>
มันดีกันนะค่าตานะ
โอ้ตรงนี้สวยอากาศเย็นด้วยนะเย็นเหลือประมาณสักยี่สิบไม่ถึงก็เนี่ยหนาวเลยเนี่ย
เออ
เออ
อ๋อที่อีเนี่ยนมาเนี่ยอี
ใคร
อี อีนั่นมานะสองแปดสิบนะ
อ่า
ที่มาก็อี อันนั้นนะ ที่มาที่ว่า
ไม้เมืองหนาว ดอกไม้สวย เออเหมาะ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 
ที่มา ที่มาก็อี อยู่ในโต๊ะ
ที่ว่ามีดอกกระหล่ำนี่สวนกระหล่ำปีนะ
นั่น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 ตอบสลับปี
อ่าใครกระหล่ำปีได้มากิน นี่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ
เนี่ยที่ว่ามันมาแก้
อันนี้ดอกไม้อย่างนะผมพูดนะต้นหมะไข่ก็ต้นคำก่อบ้านเฮาฮะ
ที่ไปไหน
นี่
อ่ะแดงถ่ายรูปไปนี่นี้สดดอกกระหล่ำปี อ้าว
กระหล่ำปีเนี่ยเขาปลูกประดับเฉยๆนะเนี่ย แต่ว่ากินไม่ได้ว่างั้นนะที่ออกเห็น เขาว่าสัมภาษณ์ที่เขาทายตรงเนี้ย
ที่เบียร์ทิพย์มานะ
เออเออเออสวย
เนี่ยเนี่ยแดงสวยมากแล้วเนี่ย
เออหม้อหม้อเนี่ยดอก
เนี่ยเนี่ย อ่ะ
ชอบอากาศเย็นนะฮะเออโอเคเลยสวยสวย
โอ้โห
ไปแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนั่นอีก
ไหน
ก็ยังไม่ถึงนะขึ้นไปได้เลยไงนี่เขากำลังจะปลุกไปกัน
เออ อืม อืม
อากาศเย็นสบายเลย
โอ้ยปลูกให้มันมากละ ดินดีจังเลย